คงมาเจอคลิปอะไรไม่รู้ ใช่ โอ้ใช่ มันพี่เอฟนี่หว่าเอฟพรหมพิทักษ์
หากเปิดฟังเพลงช้า
พี่เขาเคยร้องเพลงด้วยเหรอ จากกันไปง่ายๆ
เนื้อหาที่มันโดนใจ
โควิด
ยิ่งเปิดยิ่งฟังเท่าไร
บาคิวเลอร์
ยิ่งย้ำในความหมาย ถ้าหากเป็นเพลงรัก คนมีความรักก็คงจะซึ้ง
พี่เคยร้องเพลงด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้
ในหัวใจ
กี่ปีแล้วเนี่ย ไม่ถึงปีแล้วมั้งเอา เอาพอไม่มาเล่นปุ๊บมันโฆษณาเลย พอเลยพอเลยพอ พอพอค้างแป๊บนึง เดี๋ยวเมื่อกี้มันกี่ปีนะ เอ้ยโอ้ยมันแหลกชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว
โลกคงสดใสและสวยงาม
ไม่ไม่ไม่ขายไม่ขายของไม่ขายของดีกว่า เอ้ยหนึ่งปีแล้วนะ นานแล้วนะทำไมกูเพิ่งมาเห็นครับเนี่ย
แต่ว่าเวลา
ใครอยากรู้ชื่อผมผมจะบอกชื่อครับผมชื่อเจอรี่จากทอมแอนเจอรี่นะครับ
เพลงที่ตรงกับตัวฉัน ต้องเป็นเพลงเศร้าเท่านั้นที่ฟังแล้วกินใจ
กินใจจริงๆนะเพลงเศร้านี่มัน
ยิ่งฟังยิ่งตอกย้ำบางครั้งน้ำตาก็ไหล
เศร้าจริง ฮะ กูก็งงกับเสียงเนี่ย
อกหักอย่างฉันคงเปิดเพลงรักไม่ได้
ไม่ได้
มันไม่ตรงคอนเซปต์คนเสียใจ
ลงคอนเซปต์เฮ้ย นี่ท่อนนี้ได้ ท่อนนี้ พอว่าได้
ค่อยๆ
เออ ท่อนนี้ได้
เท่านั้นที่ฟังแล้วกินใจ
มันกินใจอะไรอะ
ยิ่งฟังยิ่งตอกย้ำบางครั้งน้ำตาก็ไหล
อะไรวะ น้ำตาไหลเพราะอะไรอะ
อกหักอย่างฉันคงเปิดเพลงรักไม่ได้ มันไม่ตรงคอนเซปต์คนเสียใจ
ใช่ไม่ต้องคนเสียคนเสียใจ <laughs>
ค่อยๆลืม
พี่เอฟร้องเพลงโคตรเพราะโอ้
ลืมอย่างช้าๆ
โอเคจบแล้วต่อไปกันดีกว่าครับโอ้ยโอ้ยจะเล่นอีกทำไมล่ะ เราจะไปดู ทอ ทีที อ โอป้า ทีโอป้า โอเค บริษัท เพลง ค่อยๆเลือกเฮ้ยเวอร์ชันเกาหลีลมไม่ได้ช่วยให้ลืม นั่น Epic Time นี่หว่าช่อง Epic Time นี่หว่า เฮ้ยแม่งพูดเกาหลีเป็นด้วยเหรอคิวเทโอป้านี่มันพูดเกาหลีเป็นด้วยเหรอวะเนี่ย เพิ่งรู้ว่าพี่เขาสามารถจะพูดเกาหลีได้เออที่จริงก็ก็ก็เห็นเขาพูดดูเลยแต่เขาไม่ได้นึกว่าไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากไงเพิ่งนึกว่าได้เรียนแค่แบบว่าแค่นิดเดียวไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรแบบว่ามากอะแต่อันนี้เฮ้ยทำได้จริงเหรอ
고래 한 마리가 헤엄쳐 오늘따라 왠지 아파 보여. 사랑을 찾아 떠
เฮ้ย
난 넌 상 처 만 안고 쓰러 져 가
ได้จริงดิ สอง โอ้เลยอ่ะ
기억해 사랑하면
เดี๋ยวไปดูช่องอันนี้บ้างดิอันนี้อันนี้อันนี้ผมเคยดูแล้วนะครับ
그리고
นี่ยังไม่เคยดูนะ ของเดือนเอง อะไรอ่ะ Epic Time นี่ช่อง Epic Time มาเม้นด้วยเนี่ย จาจกซาลาอาน
그 녀를 잊을 수가
จี เดโย เดเย
없 는 걸
ทำไมช่อง Epic Time มันไลค์เยอะกว่าวะ What นี่เจ้าของช่องนะเว้ย
그녀 가 준 모든 순 어떻게 보고 싶은 너를 잊을 수가 있나.
คิวทีโอป่ะ
수많은 별을 지 우 고
นึกถึง โดเรมอนเลยอะ
모 든 순간 잊고 다 잊어도 아직 우리 사 랑.
โอเคครับ โอเค เออ เออมันร้องเพลงเป็นได้เหรอเนี่ยเพิ่งก็เพิ่งรู้อันนี้แหละ พี่เอฟเนี่ยเพิ่งรู้เลย สดๆร้อนๆเลยโอเคไปแล้ว yeah.